ตีนขาวจั่วเลย งัดยังไงดีเนี่ย อืม งัดขึ้นมา โอ้สวยอ่าอย่างงาม สวัสดีค่ะ หาเห็ดอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้จะได้เห็ดหรือเปล่า จะโชคดีหรือเปล่าเนาะ ฝากลูกไว้กับสามี ฟิลิปอยู่กับป๊าป๊า ไปดูซิว่าจะได้เห็ดกันหรือเปล่า โอ้ยเห็ดแครอทเต็มอยู่ ไปไปไป ดูสิ เห็ดไล่เรียงกันเป็นแถว นี่มาเจอเห็ดกลุ่มแรกเจอแล้ว เห็ดพิษ <laughs> มันสวยก็เลยถ่ายให้ดูด้วยสิ เห็ดมาริโออ่ะ เห็ดนี้กินไม่ได้นะคะ เห็ดนี้เห็ดพิษนะคะ ดูสิ โอ้ย อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอย่างนอนี่นอ เห็ดอะไรอ่ะ มันเป็นแนวทางอย่างนี้ ไปไปไป เดินกันต่อค่ะ เจอคันตะแล่น เนี่ย อืมเอาบ่ เอาดีไหมเนี่ย ดอกน้อย ไปเปื่อยแล้วด้วย เจ้าบ่ เจ้าเปื่อยเปื่อย เอาดีไหมนอนี่ อืมงามเท พอดีพัด ขี้เกียจเก็บพอแล้ว นี่ตรงนี้เราเป็นป่าใหม่นี่ว่าจะไม่มีนี่เจอแล้ว เนี่ย อ้าสองดอกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่นี่ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มีอีกไหม โอ้ยกำลังจะออกจากป่าพอดีนี่มันมีจริงด้วยที่เนี่ย ไหนตรงไหนอีก เดี๋ยวพาไป โอ้ยนี่ มาเขาใหม่นึกว่าจะไม่มี เนี่ย นี่ดอกนี้ด้วยนี่ อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปเอา โอ้ยนี่ ดอกบุกอุกปุกอีกปีกน้อยสิบมีสิดอก โอ้ยเดี๋ยวหาอีกหาอีกว่ามันจะไม่มีนะเนี่ย กำลังจะออกจากเขา ลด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 ไปเอาอีกดอกหนึ่งคนตะเล่นนะเนี่ย ว่าจะไม่เอาเห็ดมันปูนะอดไม่ได้มันสวย อืม สวย เจออีกแล้วสวยๆ เนี่ย อืมสองดอก อ่าเดี๋ยว ไปเลยอ่ะ นี่นี่นี่เห็ดกำลังออก อ๋ออีกดอกอีกสามดอกอีกดอกนึงก็เรากินไปแล้วนี่อันนี้ก็เรากินไปแล้ว อ่าเก็บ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  ปลา ตีนใหญ่ๆ เดี๋ยว ดูสิ ตีนขาวจั่วเลย งัดยังไงดีเนี่ย อืม งัดขึ้นมา โอ้สวยอ่าอย่างงาม เดี๋ยวไปเอาอีกดอกสองดอกนู่นอยู่นู่นอยู่เงาไม้นะนายเห็นบ่เดี๋ยวไปเอาอีกดอกนั้น ตรงนี้ก็สามดอกนะ ป้างามแท้ โอ้งัดยังไง โว้ย อ่ากวบฉัน อีกสองดอกนี่ทำไงดี เอาใส่ช้อนจิ้มเอา มีดจิ้มเอาอืม โอ้ย ปิดไว้ปิดไว้ อืม ไปไปเดี๋ยวค่อยตัดขา ค่ำแล้ว นี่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 จะให้ดู นี่มีอีกแล้วนี่ เนี่ย มีแต่ตีนก็เอากระลอกกินดอกมันไปแล้วดิ ตัวเนี้ยเหลือแต่ตีนไง นะ ดอกมันกระลอกกินแล้ว อ้าอย่าดอกเนี่ย นี่ ปลา อีกดอกก็อีกสองดอกสองดอก นี่นี่นี่ สองดอก เดี๋ยวงัดกัน โอ้ โอ้โอ้ เห็ดกิ่งไปอุ้มลุ่มลุ่ม อ้าอย่า อย่างสวย เดี๋ยวค่อยตัดขาปิดไว้ก่อน อ้าอย่า กี่ดอกเนี่ย ตรงนี้อ้อมต้นเลย มาตรงนี้ด้วยนี่ อ่าอย่าปิดไว้ นี่ตรงนี้กี่ดอกเนี่ย ตรงนี้รู้สึก สี่ดอกอ่า อืม โอ้ย ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการกันนี้ก็รุดไป เอายังไงเนี่ย พอดีแกง เดี๋ยวค่อยตัดขา ปิดไว้ โอเคไปต่อเลย อ่าออมต้นอันนี้อ่าก็ลอกกินมาแล้ว นี่ก็ลอกกินหมดแล้วนี่ อันนี้โอเคอยู่ดอกนี้ โอ้คือเอาหญ้าเทดอกเนี่ย ดูสิ โอ้ขาใหญ่ โอ้มีอีกดอกนึงเอาคุมไว้ก่อน ดอกนึงกำลังโผล่ เออไว้ก่อนวันหลังค่อยมาเอาอันนั้น อยู่ใต้อันนี้เอาดีไหมเนี่ย เอาดอกเดียวเอาเอาเอาแค่นี้พอ แฝดพอ อันนี้คุมไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองวันมาเอาอันนี้ คุมตะปั๊มนี่นะโอ้ยกระลอก กระลอกกินเห็ด ยังเงามานะเอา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  อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เอา เอาเอาเอา โอเคโอเค โอ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ เป็นโอ้ยรุด โอ้ย เจอเห็ดพิษ เห็ดเห็ดมาริโอเห็ดพิษน่ะ โอ้ยไปครึ่งชั่วโมง ลองไปดูเขาใหม่ แป๊บเดียวได้มาสิบกระดอกอยู่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูดินี่แย่งกระรอกกินดอกมันกระรอกกิน <laughs> ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ดูสิ ได้สิบกระดอกอยู่ค่ะ